เหมาสามล้อครับเหมาสามล้อ
เขาได้จู
โดยผู้นำพ่อใหญ่คำปูพ่อใหญ่คำปูกับหัวหน้าโตดด้วย
เออคือเอากับปีที่แล้วนะค่อยนะจอดนี่
กันพวกแม่เสียดายย่างก็ไม่ลงแล้วพวกแม่ย่างกลับมาเด้อ มันจะมากไปไหม
จ้า
โอ้ยงานนี่คือสิเด็กสามล้อ
โอ้ย
คุณนะครับ เป็นการฟ้อนด้วยใจนะครับ ผลงานทั้งออกมาได้สวยสดงดงาม ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำทุกท่านนะครับ และขอทุกท่าน อยู่ร่วมในพิธีการนะครับ ในโอกาสนี้ ก่อนที่จะได้แนะนำท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมงานนะครับ
อันนี้ผมเฮ็ดเป็นครับ
ไม่รู้เห็นปะ อยู่ไกลเลย เดี๋ยวพ่อย่างไปห้อง ไม่เปิดให้นะ
ท่าน รองพดุงศักดิ์ รองผู้การจังหวัด กาฬสินธุ์ ท่าน ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับพวกเราคงรู้จักนะครับบ้านอยู่ เขาวงใกล้ๆนี้เอง นะครับท่าน ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านสันติ จตุพันธ์ ท่านวีรดลสิริท่านนายอำเภอกุชินารายณ์ ท่าน รักษาราชการแทนท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านวัฒนธรรมผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ มีใครไหม หมดแล้วนะ ท่านคณะกรรมการจัดงานท่านหัวหน้าส่วนราชการ ระดับอำเภอคณะผู้บริหารสถานศึกษา พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านกิ่งกาชาดอำเภอกุชินารายณ์ ท่านผู้มีเกียรติ สาวงามนะครับ ทั้งเท่าไหร่ไม่ทราบในเมื่อกี้กล่าวรายงานเนี่ย 1,000 เนี่ยผมว่าไม่ถึงแน่ นะครับทั้ง 1,000 คนพี่น้องชาวกุชินารายณ์ท่านประธานสภา วัฒนธรรม อำเภอกุชินารายณ์นะครับท่านผู้มีเกียรติผู้มาร่วมงาน ที่เคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้ ผมเองรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีครับที่ได้มีโอกาสมา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน สำคัญของอำเภอกุชินารายณ์นะครับนั่นก็คืองาน ประเพณีบุญคูณลานนมัสการหลวงพ่อองค์ดำอำเภอกุชินารายณ์ประจำปี 2568 นะครับ ประการแรกเลยนะครับวันนี้ ผมรู้สึกคุ้นเคยกับบรรยากาศ นะครับณเวทีแห่งนี้จริงๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า ในช่วงมกราปีที่แล้ว นะครับ สาวงามที่มาฟ้อนก็ฟ้อนสวยอยู่เหมือนเดิม จริงไหมครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต้องปรบดังๆนะผู้ว่าชมเนี่ย นะครับ เพลงเดิมหรือเปล่าไม่มั่นใจ ขนาดเพลงใหม่ยังฟ้อนสวยเหมือนเดิม ถือว่า สาวงามกุชินารายณ์ไม่ธรรมดา นะครับดังนั้นผมและคณะนะครับถึงแม้ว่าจะนั่งดูอยู่ด้านล่าง ใจจริงแล้วก็อยากจะขึ้นมาชมอยู่ด้านบน ท่านนายอำเภอไม่ให้ขึ้นมานะครับดังนั้นก็ดูแต่ด้านข้างไป ก็เลยเห็นไม่หมดแต่ด้านข้าง 2-3 แถวแรกก็เห็นถึงความพร้อมเพรียง และอนุมานได้ว่าทั้งหมด พร้อมเพรียง และสวยงาม สวยงามทั้งเครื่องแต่งกายสวยงามทั้งหน้าตา นะครับนั่นคือพวกเราที่เป็นตัวแทนของชาวกุชินารายณ์นะครับ อันนี้ถือว่า เป็น ความสำคัญนะครับความโดดเด่นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวกุชินารายณ์นะครับโดยเฉพาะ นี่ที่เป็นท่านที่ปรึกษาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยบ้านท่านก็จัดงานเลขา นะครับท่านก็จัดงานอยู่ที่เขาวงก็จัดงานคืนนี้คืนสุดท้าย นะครับที่นี่ก็มีพี่น้องผู้ไทยอยู่เช่นเดียวกัน คำว่าผู้ไทยก็สวยงามนะครับอันนี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับก็เรียนว่า สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ เป็นเรื่องของความกตัญญูรู้คุณ เป็นเรื่องของการแสดงออก นะครับ ต่อผู้มีพระคุณนะครับอาจจะทั้งสองส่วนนะครับเพราะชื่องานเขาบอกอยู่แล้วว่าประเพณีบุญคูณลาน นะครับบุญคูณลาน ผมเองเป็นคนภาคใต้ครับแต่เข้ามาศึกษา มาเรียนรู้ก็ทราบว่าเป็นเรื่องของการแสดงออกต่อผู้มีพระคุณนั่นก็คือพระแม่โพสพ นะครับเจ้าแม่นะครับแห่งข้าว นะครับแล้วข้าวคืออะไร ข้าวก็คือ สิ่งที่เรารับประทานในแต่ละวัน เพื่อใช้ในการ ดำรงชีพใช้ในการที่ให้เรามีชีวิตอยู่ ใช้ในการที่จะทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวทำงานมีรายได้คือหลวงพ่อองค์ดำ นะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ นะครับตรงด้านหน้าหอประชุมหรือศาลาประชาคมอำเภอกุชินารายณ์หลังนี้ผมเองก็ไปกราบนมัสการ สักการะบูชาท่านแล้ว นะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นสิ่งที่ให้คุณให้ประโยชน์ ให้ความศรัทธาให้ความรู้สึก นะครับให้ความสุขทั้งกายและจิตใจแก่พวกเราชาวกุชินารายณ์วันนี้พวกเราชาวกุชินารายณ์ทั้ง12ตำบล ร้อยเท่าไหร่หมู่บ้านนะเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับ141หมู่บ้าน4ชุมชนนะครับเรารวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อแสดงความกตัญญูอยู่รู้คุณต่อพระแม่โพสพ เพื่อสักการะหลวงพ่อองค์ดำศูนย์รวมใจของพวกเราชาวกุชินารายณ์ เมื่อเป็นอย่างนี้พวกเราจะไม่มีความสุขหรือนะครับผมเข้าใจว่าอานิสงส์ผลบุญแห่งการกระทำในวันนี้ต้องย้อนไปเป็นความสุขย้อนไปเป็นความเจริญย้อนไปเป็นความ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงย้อนไปเป็นกิจการที่มีความเจริญก้าวหน้า ย้อนไปเป็นราชการที่มีความเจริญรุ่งเรือง ย้อนไปเป็นคิดอะไรก็สมหวังสำเร็จ นะครับเพราะอะไรครับเพราะเรากตัญญูรู้คุณ นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นประการสำคัญแต่เมื่อเราจัดงานทั้งสองเรื่องนี้เข้ามารวมกันแล้ว นะครับก็เข้าใจว่ากรรมการที่อยู่แถวหลังเนี่ย นะครับท่านก็คงคิดว่าไหนๆก็จัดแล้ว นะครับก็เอาของดีของเด่นเอากิจกรรมการค้าการขายการซื้อขายมาใส่เข้าไว้ในงานด้วย เพื่อ ว่าบ้านเราก็มีของดีมีโอท็อปมีผลิตภัณฑ์ที่พี่น้องประชาชนในชุมชนในหมู่บ้านเขาทำเขาผลิตกันมานะครับก็จะได้แปลงเป็นตัวเงิน เปลี่ยนสินค้ามาเป็นเงิน นะครับแล้วก็จะได้จับจ่ายใช้สอยและในขณะเดียวกันผู้คนที่มาเยี่ยมมาเยือนก็จะได้เห็นว่าบ้านฉันก็คือบ้านอำเภอกุชินารายณ์เรานั้นมีอะไรที่เป็นของเด่นของดี มาแล้วจะซื้ออะไรไปฝากคนที่บ้านว่ามากุชินารายณ์ หรือบางอย่างที่บ้านมันขาดมันชำรุดอยู่พอดีมาในงานนี้ก็ได้ของกลับบ้านนะครับทั้งหลายทั้งมวลอยู่ในงานนี้ทั้งหมดอบอวลไปด้วยบุญกุศลอบอวลไปด้วยสิ่งดีๆอบอวลไปด้วยเศรษฐกิจนะครับของอำเภอกุชินารายณ์นะครับซึ่งวันนี้ผมเข้าใจว่า ทุก ท้องที่ทั้ง 12 ตำบลทุกหมู่บ้าน ทุกชุมชนนะครับ และก็พวกเราทุกคนนั้น เรารวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพลังของชาวกุชินาราย ในการที่จะทำให้เกิดเป็นเศรษฐกิจ เกิดเป็นรายได้ เกิดเป็นความรื่นเริง นะครับ ประจำปีภายใต้งานบุญนะครับ ที่เป็นการสักการะหลวงพ่อองค์ดำ ภายใต้งานบุญที่เป็นการกตัญญูรู้คุณต่อพระแม่โพสพนะครับ ทั้งหลายทั้งมวลนั้นก็คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองกุชินารายณ์แห่งนี้นะครับ ก็ขอให้การจัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ผมคิดว่าลุล่วงแน่นอนและก็ดีด้วย ขอให้กิจกรรมการค้าการขายนะครับ ขายดิบขายดี เงินทองไหลเข้ามาเทน้ำเทท่า ขอให้พี่น้องประชาชนชาวกุชินารายณ์ ได้ทำบุญในครั้งนี้แล้วอานิสงส์ผลบุญส่งกลับไปที่ท่านทั้งหลาย ทั้งสุขภาพดี ทั้งร่ำรวยเงินทอง ทั้งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะครับ ใครไม่สาธุไม่ถูกนะ <laughs> นะครับ ทั้งหลายทั้งมวล พวกผมข้างบนก็อาจจะถูกบ้างนะครับ แต่ผมขอบายกันแล้วกัน นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะ พูดยาวเดี๋ยวท่าน ลืมบทที่ฟ้อนไปหมด เดี๋ยวจะเมื่อยนะ ก็พูดสักแค่นี้ก็แล้วกัน ขอบคุณท่าน ที่ปรึกษาเลขาเนี่ยผมจะตั้งให้เป็นใหญ่กว่านายกอยู่เรื่อยเลย นะครับ เลขานุการ นายกเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะครับ ท่านก็เป็นลูกสาวคนสวยของท่านสสประเสริฐขวัญใจคนบ้านเรานะครับ ที่วันนี้มาแทนท่านนายก แล้วก็น่าจะมอบเงินให้กับเจ้างานด้วย 50,000 บาท ท่านก็ไปมอบกันอยู่ทุกงาน ผมเองก็อยากจะจัดงานทุกเดือนนะ ท่านนายกจะได้เอาเงินมาสะพัดอยู่บนเวทีให้กับเจ้างานนะครับ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่านเป็นปลัดจังหวัดครับ ว่าวันนี้เนี่ยมาบุญคูณลานเนี่ยเป็นรองผู้ว่าการจังหวัด นะครับ ท่านพดุงศักดิ์อินเอิบ นะครับ และก็ต้องขอบคุณท่านแคนดิเดตนะเนี่ย นายอำเภอเมืองเนี่ยตอนนี้มาวันนี้มาในบทปลัดจังหวัด รออธิบดีเซ็นหนังสือคำสั่ง นะครับ ขอบคุณท่านผู้แทนหัวหน้าสำนักงานวันนี้หัวหน้าสำนักงานก็ยังว่างอยู่ ท่านก็จะนั่งแทนอยู่เหมือนกัน นะครับ ขอบคุณที่สำคัญก็คงจะ วีระดลเป็นใครไม่รู้นะครับ และคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ขอบคุณท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้ ผมจำกันไม่ค่อยได้แต่ทักทายกันแล้วหลายคนนะครับ ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง ฝ่ายบริหารฝ่ายสภา นะครับขอบคุณพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้ง 12 ตำบล นะครับทั้ง 12 ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกคนคิดว่าต้องมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกคนต้องมานะครับ แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดขอบคุณท่านพิธีกรนะผมไปพูดหลายงานกุชินารายไม่ได้ขอบคุณพิธีกรเลย ท่านก็ชมผมแล้วชมผมอีกเป็นพิธีกรขวัญใจของกุชินารายและขวัญใจของจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่สำคัญนะครับขอบคุณสาวงามนะ ที่อยู่ตรงหน้าผมทุกคน นะครับที่จะได้ฟ้อนสวยงาม นะครับให้พวกเราได้เห็น ให้เป็นที่ประทับใจของผู้มาเยือน ให้เป็นความภาคภูมิใจของคนกุชินาราย นะครับทั้งหลายทั้งมวลอยู่ในงานนี้ทั้งนั้นบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วมีที่ผมไม่ขอบคุณใครไหมครับ เห็นไหมฮะประธานนี่เป็นคนสบายๆ นะครับมีใครที่ผมยังไม่ขอบคุณอีกบ้าง วันนี้ท่านนายกเฉลิมขวัญไม่มาแต่ก็พาทีมงานมาหลายคนสวัสดีหน่อยนี่ทีมงานของท่านนายก นี่ท่าน ขอบคุณประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนี่ แล้วท่านอยู่ข้างหลังนี่นะ ขอบคุณทีมงานกิ่งกาชาด อำเภอกุชินารายณ์มีใครนะครับเนี่ย ขอบคุณประธานสภาเกษตรคนไหนครับ ใช่ใช่ใช่อันนี้ของจังหวัดเลยนะไม่ใช่ของอำเภอ แต่แกเลื่อนไปคลุกอยู่กับอำเภอเนี่ย นะครับ แล้วก็เป็น ประธานของอำเภอนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเป็นประธานสภาจังหวัดขอบคุณผู้ประกอบการขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้เป็นอย่างดีก็ถือโอกาสนี้ร่วมกับพวกเราทุกคนทุกภาคส่วน นะครับ เปิด ผมไม่เปิดคนเดียวนะครับร่วมกับพวกเราถ้ามันจะเสียหายอะไรรับผิดชอบร่วมกันนะ แต่ไม่เสียหายอบอวลไปด้วยบุญเป็นกุศลนะครับ ร่วมกันเปิดงานประเพณีบุญคูณลานนมัสการหลวงพ่อ องค์ดำอำเภอกุชินารายณ์ประจำปี 2500 ณ บัด
ครับลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่นะครับจะได้เตรียม ของท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนะครับเรียนเชิญท่านคณะผู้ติดตามท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับยืนล้อมที่คล้องนะครับเพื่อร่วมเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ ครับ
เข้ามาครับเห็นภาพกันทุกคน โอ้ยประธานสภาเกษตรถือไฟ ตีกี่ทีตีกี่ทีสื่อมวลชนให้ตีกี่ครั้ง
นับหน่อยนับหน่อยพวกเรา
สอง หนึ่ง
นายกก็สั่งให้ตีรัวๆ เรียบร้อยเรียบร้อยถ่ายรูป
หลวงปู่ศิลานะครับเชิญคณะ นะครับ ครับ ครับข้างบนประธานว่าให้ยืนเป็นแถวนะ เชิญด้านหน้าเวทีด้วยนะครับด้านหน้าเวทีนะครับ
ค่ะเชิญท่านผู้ว่าน่าจะอยู่ด้านหน้าเลยไหมคะ ท่านผู้ว่าคะน่าจะประมาณ ข้างหน้าเลย ค่ะเดี๋ยวจะมีท่านวีระดลนะคะท่านรองยานะคะผู้ไทย 100% นะคะได้นำพาเชิญท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะคณะผู้บริหารนะคะเชิญนะคะเชิญเป็นตัวยูเลยนะคะ ค่ะ มีคณะผู้บริหารบางท่านบอกว่าไม่อยากไปอยู่ข้างหน้าลำไม่สวยเท่ากับนางลำ
ละลูกได้มา ถึงกลาง เมืองดินดำนอน้ำสูง เล่าหัวใจหุ่มนอหุ่มขึ้นใจเคยตื่นดอกของตัน บางที่เมื่อยจนให้กัน ผัดมาวางวิวางตา ย้อนพ่อหลวงปู่ศิลา กังหมบุญนอลาน กังหมบุญโอ้ ยนอลานเอน้อย
โอ้สุดยอดมากนะครับ เป็นการฟ้อนรำที่มีท่านที่ร่วมขบวนฟ้อนมากที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมนะครับไม่มีใครชมเลยมีแต่คนฟ้อนนะครับ ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับทุกแขนงนะครับ
เกือบแล้วนะโชคชะตามันไม่จีรัง มีหยุดยั้งจนกระทั่งแทบทนไม่ไหวบางทีเหน็ดเหนื่อยหัวใจโทรเข้ามาใส่ตันไว้ตึงตึง ปาดน้ำตาหอบใจจนได้มาถึง แสนสุดซึ้ง มาถึงพระธาตุหมื่นหิน เขาหกเมืองกาฬสินธุ์ก้มกราบแดนดินหลวงปู่ศิลา
ขอเสียงรอยยิ้มหน่อยครับ
พ่อปันฟ้าจะลงฝนลงมาให้ผู้ข้าตนเพิง พ่อปันฟ้าจะลงฝนลงมาให้ผู้ข้าตนเพิง ตั้งปีเวิงต่อเวิงได้มาไหว้ผู้เฮา คักแท้ละเจ้าผู้เป็นอนอศีลธรรมลูกได้จำคำสอนก่อนลงใจตั้ง อัน
ข้างหลังนะครับ ขอเสียงรอยยิ้มดังๆหน่อยเด้อ
ในโลกอันใดจะมาสู้ได้ เนื้อคำอิติปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณโอ ประเสริฐยิ่งยิ่งโยโย ตั้งหกโพหกใจ ศิษยา ฟ้ากระเดื่องหลั่งมาเมืองแดนกาฬสินธุ์ คุณหุ้มดิน ลุ่มน้ำสายลำพะยัง ปาฏิหาริย์เรื่องมาจนกระทั่ง บ่อนปู่แปลงสร้างเนานั้น ลูกกะจังสะออนโอยบุญ หนุนนำให้อุปสรรคยงใหญ่ก็คิดเห็นหน้าปู่ หนุนนำให้อุปสรรคยงใหญ่ก็คิดเห็นหน้าปู่ เหรียญเนื้อดวงซอยอยู่เอามาห้อยใส่คอ ยามลูกท้อลูกเมื่อยบางตอนที่เห็นคำปู่สอนกะผ่อนลงใน ใจหล่อหลอม หนอคำสอนสั่ง ว่าดวงมันไม่จีรัง ดังและดับไปตามกาล ใจเคยมองมัว ฝูงความชั่วเข้ามาผ่าน ใจสงสาร โหยผ่านภัยเพราะภาวะ ตันเอาเหลือ แต่ด้วยความเชื่อศรัทธา บารมีหลวงปู่นำพา คุ้มกะลาหัวลูกหลาน
จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ลงไปนะคะ ด้านล่างเวทีนะคะ เพื่อร่วมฟ้อนรำ
ทางไกลเยินได้เดินเที่ยวทางแม่นบ้านสร้าง
สาวงาม
ทางไกลเยินลูกได้เดินเที่ยวทางแม่นบ้านสร้างบ้านบ่ลูกได้มาพบพ่อไว้น้อเจ้าของบุญ ชีวิตคุณคนดังคนตกลูกบ่นมมือย่อทอดคนฟ้า ผู้ตาเจ้าบ้านเธอหลวงปู่ ผู้ตาเจ้าบ้านเธอหลวงปู่ มายกย่อตรงอยู่ให้สู้ลูกแน่เถิด เสียงหอเอื้องเจริญยิ่งคุณโนดศรีสิริจันโทให้ความเกษาเก่า ให้ความเกเด้อสาเก่า
ค่ะ สำหรับรอบแรกค่ะท่านผู้